จ้าจ๋าเอาพูดถึงการถ่ายทำวันนี้นิดนึงค่ะเพลงใหม่
ค่ะ เพลงนี้ก็เน้นแบบสวยเซ็กซี่แซ่บมากเลยค่ะ เป็นเพลงที่แบบว่าสวยวนไปค่ะ ผู้ชายเยอะแยะกินไม่หวาดไม่ไหว
อืม
แล้วก็เป็นผู้หญิงแบบว่า strong คือต้องเป็นคนลุกก่อน ซึ่งชีวิตจริงอีกแล้ว <laughs> ชีวิตจริงก็ลุกก่อน <laughs> ค่ะ ก็เป็นเพลงที่แบบแนวเต้น
อืม
แนวแบบว่าเส้นเรื่องบางๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืมเห็น
ทำไมต้องสวยวนไปเราคิดเองไหมอะคำ
สวยวนไป
คือเป็นศัพท์ที่แบบวัยรุ่นใช้กัน
เนี้ย
อ่า
จะมีแบบว่าอ่อนแอก็แพ้ไปสวยวนไปค่ะ
อ่า
ความโสดรอการระบาย ชุดใหญ่ไฟกระพริบอะไรอย่างเงี้ย คืออยู่ในเพลงนี้หมดเลยอะไรเงี้ย
อืม มีการนำคำศัพท์ฮิตๆของวัยรุ่นเข้ามาเป็นเนื้อเพลง
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มีท่าไหม
อืม
มีค่ะคือ
นิดนึงไหม
จริงๆแล้วถ้าเราเพลงเนี้ยจะแบบไฟกระพริบทั้งที่หน้าอกแล้วก็ที่ก้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือเราจะเป็นชุดใหญ่จริงๆ อะไรอย่างเงี้ย เราจะแบบกระพริบกระพริบกระพริบอย่างเงี้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
ยากไหมถ้าเต้นเต้นตามได้ไหม
เต้นตามได้ค่ะไม่ยากนะคะ แต่แค่แบบว่าเป็นผู้หญิงแค่เป็นผู้หญิงมั่นเท่านั้นเองค่ะ
อืมเนื้อหาบอกไปทางไหนคะแบบเนื้อหาเพลงอะไร
เออ
คือเหมาะไปทางกับที่แบบว่า จะมีคนหนึ่งที่แบบว่าโสดเหงาอะไรเมื่อไหร่จะมีสักทีเราก็เหมือนแบบเป็นกูรูอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยถ้าเธอจะมีแฟนเนี่ยเธอต้องแบบว่าเป็นฝ่ายรุก ผู้หญิงสมัยเนี้ยถ้าแบบอ่อนแอก็แพ้ไปมันต้องเฉิดมันต้องฉายให้ผู้ชายน้ำลายกระชอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่ายุคเนี้ยใครใครจืดแบบว่าเหมือนคุณน้าเงี้ยหมาคาบไปแดกอะไรอย่างเงี้ยเนื้อเป็นอย่างนั้นเลย
โอ้
ใช่คือแบบมันเข้ากับสังคมปัจจุบันที่แบบว่าผู้หญิงแรงๆแล้วเป็นฝ่ายรุก
อืม
คือไม่ได้เข้าสังคมนะคะ เข้ากับตัวจ๊ะเอง <laughs> ใช่
<laughs> จริงๆแบบการแต่งตัวค่ะชุดอะไรเงี้ยมีทั้งหมดกี่ชุดใน MV
ชุดทั้งหมดมี3ชุดค่ะ
อืม
มีชุดไฟกระพริบที่แบบว่า เราเอาไฟกระพริบเนี่ยมาใส่ไว้แบบเป็นท่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบมีทั้งกระพริบทั้งหน้าอก แล้วก็จุดขายของเรา ผู้ชายกดลิฟต์ไปเลยอะไรอย่างงี้แล้วก็ชุดแดงนี้ แล้วก็จะมีชุดที่แบบว่าดูแบบเป็นผู้หญิงแบบแบ๊วๆชุดหนึ่งอะไรอย่างงี้
อ่าจะเตรียมรับกระแสไหมเพราะว่ามันต้องแบบว่า ออกไปเนี่ยคือคนต้องชอบแม่โดยเฉพาะแบบเพศแบบคุณแม่คุณแม่อะไรเงี้ย
เพลงนี้เราตั้งใจค่ะ คือเพลงก่อนอันนี้จีบหน่อยเป็นแนวแบบสกอย เพราะว่าเราอยากจะให้แตกต่างจากเพลงนี้
อืม
แต่เพลงนี้เราตั้งใจที่แบบว่าเราเอาใจแบบแม่ๆที่แบบว่าสาวประเภท2เลยที่แบบว่าคือแม่ๆแบบมาคอมเมนต์เยอะมากแบบว่าอยากให้จ้าแบบกลับมาเป็นแม่ก็คือแม่ที่แบบมีท้องท่วมหัวอะไรเงี้ย
อืมอืม
เพลงนี้เราจัดให้เต็มๆ เราแบบว่าเรามีโชว์กัน คือโชว์เนื้อหนังมังสาเยอะมากจริงค่ะ
เป็นเพลงวัย step ไหนคะ
เป็นจริงๆแล้วเป็นวัยแบบสามช่าแบบแนวโจโจ้ยังมีกลิ่นลูกทุ่ง
อืม
ที่แบบว่าจริงๆแล้วเพลงเป็นลูกทุ่งเลยนะคะแต่แค่แบบดนตรีอะไรอย่างเงี้ยแค่แบบเป็นลูกทุ่งร่วมสมัยลูกทุ่งแบบล้ำสมัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมได้ชมเมื่อไหร่ MV
30 มีนานี้ค่ะ ต้องบอกเลยว่าแม่ก็คือแม่กลับมาแล
ร้อนรับ summer อย่างนี้ป่ะคะ
้ว summer แน่นอนดูผมค่ะดูผม <laughs> ผมต้องแบบว่า <laughs> อยากให้ทุกคนแบบว่าอยู่ห่างๆแบบห่วงๆกับเราด้วย
อะไรเกี่ยว
ความแซ่บนี่ต้องคูณสองเลยป่ะคะ
เซ็กซี่กว่าค่ะคือเป็นอะไรที่แบบว่าคือมีความเซ็กซี่ที่แบบดูแฟชั่นมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าแล้วก็ทรงผมแล้วก็ชุดอะไรอย่างเงี้ยเราดูแบบอยากให้เป็นลูกทุ่งแบบผู้นำแฟชั่นทางลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
confirm ความแซ่บแซ่บ
แซ่บจริงเพลงนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเพลงที่แบบชอบยิ่งกว่ามีทองท่วมหัวเพราะว่าคือไม่ว่าจะเป็นคำศัพท์ดนตรีแล้วก็คำร้องอะไรที่เป็นลูกทุ่งอะไรเงี้ยเพราะเราเป็นคนร้องลูกทุ่งอยู่แล้วจริงๆแล้วเราเกิดมาจากลูกลิเกเราก็เลยมีความเป็นลูกทุ่งแต่เราไม่ได้มีโอกาสร้องเพลงแนวนี้ไงพี่ที่แบบจะมีลูกเอื้อนที่แบบเมโลดี้เป็นลูกทุ่งอ่ะแต่เพลงนี้เราลูกทุ่งจริงๆการร้องนะคะแต่ถ้าเต้นเนี่ย <laughs> ทำลายลูกทุ่ง <laughs> ค่ะ
กระแสบ้าง
กระแสเหรอคะไม่กลัวค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเพลงจ้าออกไปเนี่ยมีทั้งคนชอบแล้วก็คนไม่ชอบซึ่งเราก็ทำใจไว้แล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ย100 คนจะให้ชอบเราหมดเนี่ยเป็นไปไม่ได้แต่เราแค่เอากลุ่มแฟนคลับเรากลุ่ม target เราเนี่ยคือสาวประเภท2แล้วก็ผู้หญิงแรงแล้วก็ทอมอะไรอย่างเงี้ยที่แบบชอบและโดนใจเฮ้ยออกมาคือแบบชอบจ๊ะมากเลยอะไรเงี้ยเราโอเคแล้วเราก็ดีใจแล้วค่ะ
สุดท้ายค่ะฝาก MV เพลงนี้
ค่ะก็ฝากเพลงนี้ด้วยนะคะเป็นเพลงที่แบบว่าแซ่บๆสวยๆนะคะชื่อเพลงว่าสวยวนไปค่ะ30 มีนานี้นะคะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะคะ